ครับ ที่นอน ห้าฟุตและหกฟุตนะครับ ลายการ์ตูน ใครอยากได้ ใครอยากมี ซื้อให้ลูก หรือซื้อให้ตัวเองก็ได้ ลายน่ารักมากนะครับ อันนี้คืออะไร ลายพานี่ นะครับ โดเรมี่ นี่นะ อันนี้ อ่าคอนนิยู นะครับ ลาย อ่านี่เหรอ เรียกอะไรวะ เนี่ยไม่รู้อะไร จำชื่อไม่ได้ นะครับ ตีคิดก็มีนะครับ มีทา นี่ นี่ก็มี เมาส์ก็มี โดเรม่าก็มี นี่เลย พี่ไม่มีลุยวิตตอง มันมารวมกันนะฮะลุยวิตตองคิตตี้ ใช่ไหม นี่นะครับ ใคร อยากได้ก็ ทักมาได้เลย เดี๋ยวส่ง ส่งให้นะครับ โอเคครับ แคปแคปรูปแล้วส่งมาเลยนะ โอเคครับ